ผมช่วย500 เอ้า
อ้าว
ผมช่วย500
9,500
9,500
โอ้โห
เอาวะ
ตอนนี้ 9,500
มิ้นช่วย500มิ้นช่วย500เป็น10,000แล้วครับเฮ้ยเดี๋ยว
10,000 แล้ว
9,500ช่วย500ก็เป็น9,500 500ก็แล้ว 10,000
มีช่วยเท่าไหร่ลูกมีช่วยเท่าไหร่
10,000ครับ
10,000 10,000 10,000 ฮะพี่จีนช่วย 2,000ยัง
ช่วย 500 10,000
เฮ้ยผมได้ยินไม่ได้พูด
เจน
ผมได้ยินอะไรโดนใจ
เจน สู้เขาเรา F1 มาเยอะหารเดี๋ยวครูหารด้วย หารครูไปด้วย
ไม่ใช่ตรงเนี้ย
2,000
ตกลงตรงเนี้ยทั้งหมดตรงเนี้ย10,000 บาท
10,000 บาทแล้วมีทางนี้อีก 2,000 ไงเขาไม่ยอมแพ้เขาหารกันเดี๋ยวครูหารด้วยหาร4โอเคคนละ500โอเค
ก็ชิ้นละ 5,000 เป็นเท่าไหร่
เรียบร้อยก็เป็น 12,000
12,000
อุ้ยเยอะกว่าลูกอีกอ่ะลูกอีกนี่ขี้ๆเลยอ่ะ
บาท หนึ่ง โอ้โอ้ทำลายสถิติเลยโอ้แฟนคลับเขาที่ประมูลอยู่ก็นั่งอยู่แถวๆนี้นะ
จีนจ๋า ไอ้ที่ว่าขี้ๆคือรุ่นอื่นนี่เอาขี้มาประมูลหรือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะอ๋อเข้าใจผิด
พ่อจีนคุณพ่อจีนกดเงินใส่ซองมาแล้ว แล้วก็เอากลับบ้านไป
เดี๋ยว
จบตรงนี้จบตรงนี้
ยังไม่จบ 12,000
มีสิ
พอแค่นี้ 12,000 แต่ว่าว่านบอกจะสมทบอีกเท่าไหร่ลูก
เออ <laughs> ช่วย1,000แล้วกัน
โอ้ย เฮ้ยอันนี้หักหน้ากันนี่หว่าคนหนึ่งก็ออก500ว่าไง ว่าไง
ในฐานะที่เป็นรุ่น5ด้วยกัน รุ่น5ด้วยกัน
ยังไม่ได้กดเงินมาหรืออะไรเดี๋ยวมีให้ยืมมีดอกเบี้ยนิดหน่อย
อย่าคิดมากเลยปุยฝ้ายเข้ามาอีกคนมา
ปุยฝ้ายจะบอกให้ว่าปุยฝ้ายเป็นชาวโคราชตัวจริง โปรเจกต์เนี้ยเริ่มมาจากผมเริ่มคุยกับปุยฝ้ายเป็นคนแรกเลย
ได้อีก 500เป็น 13,500 แล้วปุยฝ้ายจ๋า ปุยฝ้ายสวัสดีลูกครูขาดอีก 15,000 เท่านั้นเอง ใช่ปุยฝ้ายช่วยเท่าไหร่ลูก
เมื่อกี้ที่บอกว่าช่วย500จ่ายแล้วนะหมดไม่เกี่ยวแล้วนะหมดสิ้นภาระเอาตัวรอดแล้วนะ
อย่าไปบอกสิกำลังจะถามเขาว่าอีก 15,000 เขาจะให้เท่าไหร่ไปบอก500เดี๋ยวเขาก็ให้ตามหรอก
ก็เอา
หนูให้5เหมือนกันก็ได้ค่ะ
5อะไรลูก
5,000
5,000
พูดจริง
เดี๋ยวแล้วเผื่อของแกแล้วเผื่อของแกไม่มีใครเขาประมูลแกจะได้แบบว่าแบ่งเงิน 5,000 ไปให้แฟนคลับแกบอกประมูล
วันนี้แฟนคลับหนูบอกว่าพวกพี่มากันน้อยนี้ก็อย่าเอาอะไรประมูลนะน้องนะบอกงี้ ก็เลยช่วยคนอื่นดีกว่า
มาช่วยคนอื่นเนาะโอเค ผมจ่ายไปแล้วนะ 500
ปุยฝ้ายยืนยันนะเท่าไหร่ลูก
5,000 บาทค่ะร่วมทำบุญด้วยนะคะ
เอ๊
นี่นะครับศิลปินชาวโคราชบ้านเอง ไม่ใช่ปุยฝ้ายเอาไปจับ 5,000 คนเดียวเลย
ก็เป็น
17,500
จ้า
17,000
18,000
เอาละพวกนี้มันตกเลข
เดี๋ยวนะ
รู้เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
หารกันไม่ลงตัวนะพูดไปแล้วไม่ลงตัวรับผิดชอบกันไหวไหม
มิ้นที่แน่ๆตกเลขไงก็ได้จำ AF ตัวเองให้ได้แล้วกันว่า AF อะไร โอเค
F3
มันเริ่มต้นจาก AF3 นะเนี่ย อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นสรุปรวมแล้วเป็น
18,000 บาทหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าควักเงินกันมาเลยใครจ่ายเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนับ
18,000
ของผมเท่าไหร่วะ
อ๋อนี่มีคนทำบัญชีมาให้ด้วยว่าใครจ่ายเท่าไหร่
กลัวโกง
พี่เป็นสกิปก็ว่าจะแบบทำเนียนๆไปค่าส่ง50นี่เขียนหมดเลยอ่ะ
จีนอ่านเลยลูกอันนี้ถือว่าเป็นการสรรเสริญ
จี
ครูดุ๊กคะหนูภูมิใจในตัวครูดุ๊กมาก
น ครับของครูเนี่ย 500กับ AF1 ถูกป่ะ อันนั้นของครูต่างหาก 4,000 กับน้องหรือพี่น้อง
พี่น้อง
ดูหน้าก็รู้แล้ว
บริจาคมาขนาดนี้ต้องเรียกน้องแล้วล่ะ
อันนี้ 4,000 นะน้องนะ แล้วของน้องอ่ะเอามา
ของแม่เล็กนะคะ 5,000 ค่ะ
เลย
ของนกนี่ใครนะ
ไปรับของน้องเขาหน่อยลูก
พี่นก
พี่นก 1,500
ครูดุ๊ก 3,000
ครูดุ๊ก 3,000 บวกกับอีก 500
4,000 ใครบอก 3,000
เอาครูดุ๊ก 4,000 เพิ่มให้แล้ว
เฮ้ยของเราเท่าไหร่ถูก
ต
4,000
ี
ไม่รู้ว่างง
500รัก 500 แต่ว่า 1,000นะครู
ครูนุ๊กแค่ 3,000 ใช่ไหมไม่เป็นไรให้
ว่า 1,000
แล้วรักจะยอมเหรอคะ
อีก
อันนี้เฉพาะรูปของ AF3 ก่อน
อ๋อ
งานวันนี้ไม่ได้จบแค่นี้
อ๋อ
แล้วนึกเหลือว่าที่เหลือจะมีใครประมูลอะไรอีก
พี่รัก
ก็ต้องแบ่งเงินไว้ช่วยเหลือลูกศิษย์รุ่นอื่น
เดี๋ยวก่อน ผมตกลงเอาไว้ 3,000 แต่ผมควักมา 4,000 เนี่ยเดี๋ยวอีก 1,000 ผมจะไปไถกับไอ้พวก AF2 มัน
โอ เคได้
นะครับโอเค
เก็บไว้เป็นกองทุนสำหรับ AF ที่แฟนคลับน้อยที่มาช่วยเรา
มิ้น 500ปุยฝ้าย 5,000 ค่ะตอนนี้ยอดเท่าไหร่
มาแล้ว น้องสาวเขามาให้แล้วถึงที่เลย
ของกรีนให้มาอีก800
แต่เดี๋ยวก่อน
อันนี้อะไร
ไอ้ที่ช่วยกันเฉลี่ยเนี่ย
อ๋ออันนี้ยังอยู่ในก้อนใหญ่ที่ลงบัญชีมาแล้ว เขาให้ผม
ถูก
10,000
ให้ตีเอากลับบ้าน เออไปเถอะไป
สรุปว่าตังได้แล้วใครอยากได้รูปไหมเนี่ย
อยากได้รูปคือตอนนี้
คืออย่างนี้มันมี
ทุกคนบริจาคเงินแล้วก็บอกว่าเอารูปไปไม่ต้องมาให้ฉันเอาตังค์ไป
ถูก
ไม่ใช่
แม่เล็กเรียกแม่เล็กเลยน้องเล็ก วันนี้ต้องเรียกน้องเล็กอย่าเรียกแม่วันนี้
ได้ จะบอกว่าตู้ ATM อยู่หลังเวทีนี่เองมี2ตู้นะจ๊ะ
ใครรวบรวมเงินลูก แล้ว
โอเค
ใครเงินไม่พอนะ
นี่ครับ
เราปิดการขายตรงนี้ไป
คะ
ปิดเลยครับเพราะว่ายังไงรูปก็ไม่เสียไปได้ตังค์มา
ก่อน ใช่แล้วจริงเหรอ
เปล่าใครจะเอารูปครับตกลงเป็นน้องแม่เล็กใช่ไหมครับน้องแม่เล็กรับรูปไปเลยนะฮะ เป็นทั้งน้องและแม่
แบ่งกันกับคนที่ช่วยแชร์ด้วยก็ได้นะครับคนละกรอบ
นะครับผม แล้วก็รูปนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเบื่อแล้วก็เอามาประมูลได้อีกรอบหนึ่งนะฮะในโอกาสหน้า
เดี๋ยวเผื่อน้ำท่วมปีหน้าเราจัดประมูลใหม่เอามารีไซเคิลใครประมูลอะไรมาเอามาอีก
ถู ก
นะครับ
ฮะถือว่าได้ยอดไม่น้อยเลย
เอาละ
ตีลูกตีใส่พานไปถวายน้องแม่เล็กของครูหน่อย
อ้าว ตียกไปให้เดี๋ยวตีจะร้องเพลงเพราะเราได้เงินแล้วเราได้ตั้ง18,000ร้องเพลงอย่างเดียวไม่พอ
ขอบหูด้วยใช่ไหมครู
เม้มติ่งหูเบาๆ และแนะนำให้เป็นติ่งหูด้านซ้าย เอางี้มาคุยกับพี่ๆน้องตีหน่อย
เดี๋ยวสิครู เขาเอารูปแล้วปรบมือหน่อยขอบคุณครับ
สองลูกนะคะได้ไปเลยสองลูก
เดี๋ยวพอหลังจากตีร้องเดี๋ยวเราจะมีนักร้องลูกศิษย์ผมอีกคนหนึ่ง
เพราะอีกรูปหนึ่งมีการโวยไหมให้คุณดูเอาไป
AF7 นะครับ แฟนคลับบวกคุณแม่น้องต้นนะครับบริจาคมาแล้ว 5,000 บาทครับ แฟนคลับน้องรอน AF5 บริจาคมา 1,500 บาทครับ ตัวไม่ได้มาแฟนคลับไม่ได้มาแต่ก็มีตัวแทนมามอบให้นะครับ รู้สึกจะเครียดกันมากนะกลุ่มนี้นับเงินได้ไม่ครบใช่ไหม
แล้ว สรุปแล้วรูปของเรานะคะ ได้ทั้งหมด 21,000 ได้ไงไม่รู้
21,000 บาทขอบคุณทุกคนขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
นอกจากมาฟรีแล้วมันยังมาเสียเงินกันด้วย เป็นบุญเป็นกุศลอย่างที่บอกว่าอานิสงส์จะช่วยให้เราไม่เดือดร้อนนะพี่ดุ๊กถึงแม้ว่าเราเดือดร้อนก็จะมีคนดีๆมาช่วยเราแบบนี้ ขอบพระคุณมากครับบริษัทอะไรขออีกทีสิ
บริษัท S Class International จำกัดค่ะ
เราอยู่กรุงเทพก็อย่าชะล่าใจนะครับเพราะฉะนั้นอานิสงส์นี้ก็ขออวยพรให้ถ้าบ้านใครน้ำท่วมขอให้มีปลากระป๋องไปถึงมือนะครับ
ขอบคุณพี่ดุ๊กครับไม่น่าเชื่อว่ารูปของ AF3 และการร่วมกันกันโชคทรัพย์ของเราจะสามารถทำได้ถึง 21,000 บาท ตอนนี้เดี๋ยวมาเพราะอุ้ย ตกใจนะเว้ย ไอ้พวกนี้เป็นแผนกอะไรคะแดนเซอร์หรือสร้างความรำคาญ
ไม่คือตีบอกว่าเดี๋ยวเขาจะร้องก่อนแล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาเรียกขึ้นมา
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับตีและบรรดาเอคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะครับที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้ครับ